นี่เราก็มาถึงจังหวัดเพชรบุรีแล้วนะครับ ก็อีกประมาณ สี่สิบ กิโลก็จะถึง ที่สนามที่วิ่งเทรลนะครับ วันนี้เราก็แวะ วัดถ้ำเขาย้อยก่อนนะครับ ก็ผ่านมา เพชรบุรีก็ต้องหลายครั้งนะครับ แต่ก็ไม่เคย แวะเลย ก็เดี๋ยว แวะ ไหว้พระทำบุญหน่อย นะครับ
ติจีวรานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหาตัง
ต่อไปใส่องค์ละเหรียญน้ำมันตะเกียงตะเกียงได้เลย อ่าใส่ป้ายที่สี่เนี่ยลูก อ่าวันอะไรคะ อ่ะวันหนึ่งเขาใส่ลูกสี่ใส่ป้ายไหม ใส่วันอาทิตย์ก่อนหกบาทต่อไปองค์ละบาทและเติมน้ำมันตะเกียงด้วย เรื่องวันอาทิตย์ อ่าวันอังคารสี่ อังคารใส่แปดบาทนะคะทุกคนใส่หกนะ อังคารใส่
เหนื่อยหรือยัง ไม่เหนื่อยค่ะเสียวขา ยกขา เอาต้องมาค่ะมาค่ะ
ไม่แต่ความ
เป็นทางขึ้นถ้ำสวรรค์ครับพระตำหนักศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยว เราจะลองเดินขึ้นมากันดูนะครับ นี่เป็นเส้น มาจุดชมวิวนะครับ คือเจ้าหน้าที่เขาก็กำลังทำ ทางเดินมาอยู่ นี่ทางเดินก็มาสิ้นสุดแค่ตรงนี้เพราะยังทำไม่เสร็จ โอ้ นี่ครับบริเวณข้างบน นู่นยอดเขา นี่บริเวณ ด้านบนนะครับ เคก็เหนื่อยเริ่มกัน นี่เราก็มาถึงบริเวณ ทางเข้าถ้ำเขาสวรรค์นะครับ ก็ เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันครับ ก็ ไม่มีคนเลย ไม่รู้ว่าจะลงไปดีหรือเปล่า ก็ เดี๋ยวลงไปดูสักแป๊บนะครับ ก็ ข้างล่างก็ ค่อนข้างมืดนะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวมา ก็ดูเหมือนจะไม่มีทาง มีไฟนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องไปต่อก็ มาดูแค่นี้แล้วกันครับ ดูบริเวณโดยรอบถ้ำนะครับ ที่เราลงมา ตรงนี้ก็มี จุดไปต่อนะครับไม่ไม่รู้ว่าไปถึงไหน ก็ เดี๋ยวเราก็จะ กลับลงไปละ นะครับ ก็มาดู เดี๋ยวข้างหน้าถ้ามีโอกาส ก็จะได้ แวะมาใหม่ แล้วก็ค่อยลงไปในถ้ำสวัสดิ์นะครับ วันนี้เรา ก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เอาของเก็บก่อนแล้ว ก็ค่อยไป เช็คบิบรับบิบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เลยเมื่อวานเมื่อวานนี้ก็มาทักว่าขอขอ
ครับ
แล้วก็คืนนี้ได้ไหมบอกไม่ได้แล้วค่ะบอกว่า น้องก็จองเรียบร้อยแล้ว
มางานวิ่งกันเยอะครับ
ใช่ ใช่ค่ะมันเป็นสองรอบแล้วไงก็ไม่รู้คนเยอะมากอ่ะ
ก็จะมีวันนี้กับพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้ก็เริ่มเริ่มวิ่งตีสามเอ้ยตีสี่
ค่ะเมื่อ เมื่อกี้ก็โทรมาบอกว่าเต็ม
อ๋อ
โอ้โห
ผมก็ออกอ่ะพรุ่งพรุ่งนี้เลย แล้วก็มาได้เข้ามาแล้ว ออกประมาณวิ่งตีสี่ครับ ออกตีสามครับ
ใช่ก็ก็พรุ่งนี้เห็นบางคนก็ก็ก็นอนอีกนะ
อ๋อก็นอนต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สงสัยคงจะยาว
ครับ
ดึกเลย
นี่เราก็มาถึง บริเวณโรงเรียน บ้านยางกัดใต้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินไปรับบิบกันนะครับ
ครบ สิบเค ใช่ไหมครับ แล้วก็นกหวีด
ชุดปฐมพยาบาล นี่ครับจะเยอะสุดแล้ว
แล้วก็ อันนี้ต้องใช้เป็นแบบที่ไม่ใช่กาวอ๋ออยู่นี่โอเค
เนี่ยเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บสี่สิบ
โอเค แล้วก็โทรศัพท์
นกหวีด
นักคุย
โทรศัพท์แก้วน้ำ
เนี่ยครับ
โอเคค่ะ
แก้วน้ำช้อนชาม
แล้วก็รับบิดที่น้องได้เลยค่ะ
เสื้อกันลม
ครับ
ยะสี่สิบเมื่อกี้ที่
เสื้อกันลม
ครับ
ผ้ายืดพันแขนห้องฉุกเฉิน
เดี๋ยวติดตอนเย็นก็
มันมันต้องติดวีโทรศัพท์ตรงนี้แก้วน้ำช้อนชามชามข้าว
ติดเลยใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวมาหลอมมากัน
แล้วก็เสื้อกันลม ขอบัตรประชาชนด้วย
อืม เสร็จเสร็จแล้วนะครับ
แล้วก็รับเจ็ดคิดที่
เออ
พักที่ไหนอ่ะ
ไอสุมิตาครับ เลยตรงนี้ไปประมาณแปดร้อยเมตรครับ
โอ้ดีฮะ
ครับ ครับแล้วพักพักไหนนะครับ
พี่ขับรถมาจากหัวหิน
อ๋อขับรถไปจากหัวหินเลยผมขับมอเตอร์ไซค์มาจากกรุงเทพ วิ่งเสร็จแล้วก็ขับกลับเลย
เดี๋ยวคืนนี้กลับมาไอ้ขับมา
ครับ อ๋อ
ไม่ได้พัก ยังไม่รู้เลยว่าจะมาหรือไม่มาอย่างนี้
อ๋อ
เพราะเสียงมันเนี่ย มันเพิ่งไปเพิ่งหายไข้
ครับ
น่าจะโหดอยู่
ครับ หรือเขาปล่อยตัวน่าจะวิ่งไปตรงนี้วิ่งไปทางไหนไม่รู้
น่าจะออกไปนี่แต่ไม่รู้ขวาหรือซ้ายหรือเข้าซอย
<laughs> นี่ อ๋อ ครับ
เดี๋ยวต้องไปดูริบบิ้น
อืมริบบิ้นเราสี
เขียว
เขียวนะครับสีเขียว ของเรา วิ่งระยะสี่สิบกิโลนะครับ เกณฑ์ความชัน สิบสองแปดเก้า
อ่ะหนูผอมนะ น้องผอมค่ะ เพราะว่าอันนี้ค่ะ น้องเขาเป็นรุ่นลูก
อืม
อันเนี้ยถ้าถ้าอยู่ในป้ายอะค่ะ อันนั้นน่ะรุ่นพ่อแม่เขา อันนี้คือ ตัวเนี้ยยิ่งดีค่ะ เพราะว่ามันกำลังกินเก่งคือเหมือนแบบวัยรุ่นนะคะ
ครับ
เป็นเบบี
อ่าเป็นวัยรุ่นคือแรงเขาจะเยอะ แต่ถ้าแบบ แก่หน่อยอย่างเงี้ยเขาก็จะค่อยๆกินอะไรอย่างงี้ อันนี้หนูใส่ให้เมื่อวาน มันเต็มใบอะค่ะใหญ่
กินละ
ๆ เลยที่เป็นใบผักกาดเอามาจากตลาดสดที่แบบเขาคัดออกอะค่ะ แล้วหนูวางไว้แค่วันเดียวเนี่ย
ครับ
มันไปหมดเลย ทั้งๆที่น้องคือน้องไม่ได้มีเยอะมาก น่าจะมีไม่ถึงร้อยตัวในเนี้ยค่ะ
เล่นกับผอตรงนี้ก็ได้ค่ะมันเล่นเกมไปด้วยกินไปด้วยได้ค่ะไป
ครับ
กำลังโซโล่เลย
ไปเร็วพี่ช่วยมา
เดี๋ยวกินก่อนได้ครับนะครับโอเคครับ
มานั่งกินกับผอ
ใช่ไหม ฉันเห็นนะฉันเห็นอยู่ ฉันเห็นฟ้ารู้แผ่นดินรู้
ใช่ กินไปด้วยเล่นไปด้วยค่ะ
ครับทานข้าวยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
พี่กินมาม่าสองป๋องเขาแจกฟรี
อ๋อ
เราก็จะมีการทอยลูกเต๋านะคะ จนถึงจุด final ตรงนี้หากตกตกตรงบริเวณหางงูตรงนี้ค่ะ เราต้องลงไปยังหัวงูนะคะ ซึ่งจะเป็นการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ กิจกรรมที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็สร้างภาวะให้กับโลกร้อนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของบันไดค่ะ ก็คือจะขึ้นมาถ้าเป็นบันไดค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครทอยมาถึงตรงปลายบันไดแล้ว อันนี้ก็ไม่เป็นไร เฉยๆก็เหมือนการเล่นบันไดงูทั่วๆไป ยังค่ะกำลัง ได้เลยค่ะกำลังสาธิตวิธี ค่ะเชิญสองท่านตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่ารับประทานไปด้วยก็ได้ ค่ะเชิญนั่งตรงนี้ได้เลย
ทำซะน่ารักเลย
ไปไปค่ะ สองค่ะ
สอง
หนึ่งสอง
สองครับ
อ่า ถ้าเกิดอันนี้ค่ะ ขึ้นได้เลยค่ะ ไปถึงช่องสิบเอ็ดค่ะ
อ๋อปึ๊บ
ใช่ค่ะ อ่า
อ่ารับไปละรับไปละ
สี่เมื่อกี้สี่ใช่ไหมคะโอเคค่ะ หนึ่งค่ะ อ่า อันนี้ก็ขึ้นไปได้เลยค่ะ
ไปไหน อันนี้เหรอคะ
ต้องมีรางวัลอยู่ในนี้แน่นอน
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าการปลูกไผ่อะค่ะ จะช่วยในการเพิ่มเอ่อลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ป่าไผ่ทั้งนั้นเลย
<laughs> อ๋อ พรุ่งนี้ปลูกได้เลยนะคะ
พรุ่งนี้ก็วิ่งป่าไผ่
เอาไปทำหลายอย่างได้
หก
ค่ะ สามสี่ห้าอ่าโอเคค่ะ
ครับ
สองค่ะ
สอง เนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ไม่ถึงสักที
ช้าๆได้พาเล่มงามนะคะลุกบ้างนะคะ
คือเหมือน คืนชีพขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ
โอเคค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
เป็นแบบว่า เป็นแบบรถ เป็นเหมือนนกฟีนิกซ์ที่คืนชีพขึ้นมานะครับสามารถทำงานได้อีกรอบหนึ่งนะครับ
อีกรูปนะคะ หนึ่งสองสาม
กับโพคาริสเวทนะครับ
จบไวไหมคะ
อ่าเรามีโปรชีสด้วยนะครับโปรชีสนะครับ
มันชั่วโมงหนึ่งนะไอ้ตรงนี้แหละ
ทุกคนนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ กลับมาเจอกันกลับมาเจอกันที่นี่นะครับ ใช้ หกสิบ กิโลเมตรให้คุ้มค่านะครับ ทุกก้าวปลอดภัย ค่อยๆไปดูแลเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ ดูแลกันเอง ดูแลตัวเอง ดูแลเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ
ประมาณห้านาทีจะปล่อยตัวแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีรถนำทางนะครับ
ตอนนี้ก็เวลา
เดี๋ยวจะมีรถนำทาง
อีกห้านาทีจะปล่อยตัวนะครับ ระยะหก
ช่วงแรกเป็นช่วงการวิ่งถนนคอนกรีต
อ่าสี่สิบกิโล
ถนนลาดยาง ถนนในหมู่บ้านประมาณ สองจุดห้า กิโลนะครับ
อ่ะ
ก็ระยะสี่สิบกิโลนี้ก็ประมาณร้อย
สวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีครับผมเป็นตัวแทนทีมงาน
สิบสองคนนะครับ
ทีมงานที่ ทำสนามนี้ให้เกิดขึ้นได้นะสามนาทีนะครับสามนาที ขออนุญาตนะครับทุกท่านเปิด headlamp ครับผมขอเปิด headlamp ครับจะได้มันเป็นถือเป็นขั้นตอนบังคับเลย ผลพลอยได้คือภาพจะสวยนะครับภาพจะสวยแต่ว่า จุดประสงค์จริงๆคือเพื่อความปลอดภัยครับเพื่อเป็นการบอกว่าทุกท่านพร้อมแล้วสำหรับการจะออกไปผจญภัย สี่สิบ กิโลเมตรหลังจากนี้
วันนี้ก็ออกจาก จุดปล่อยตัว มาได้ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ก็เป็นทางลาดยาง อยู่นะครับ วันนี้ก็ เริ่มเช้าแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาได้ประมาณสิบสองกิโลนะครับ ประมาณ สองชั่วโมง จากปล่อยตัว ตอนนี้ก็ เช้า มีแสงละ นี่สีครับ สีเขียว สี่สิบโลแดงร้อย น้ำเงินหกสิบ ไปกันต่อครับ
อย่าวิ่งในเลสนะคะ กดแล้วปล่อยได้เลยค่ะ กดแล้วปล่อยแล้วเดี๋ยวพอจะจุดอีกทีก็ค่อย
เห็นแล้วนึกได้ ถ่ายมั่ง
เมื่อกี้หลังจาก ที่เข้า checkpoint ที่หนึ่งนะครับ ก็ระหว่าง checkpoint ที่หนึ่งไป checkpoint ที่สอง ก็จะเป็น โซน ป่าไผ่นะครับ ชันๆยาวๆครับ มาตาม ริบบิ้นสีเขียวไป สีเขียว สี่สิบกิโลของเรานะครับ สีน้ำเงินหกสิบ สีแดง หนึ่งร้อย ก็ ใช้รูทร่วมกัน ก็ เดี๋ยวก็คงไปแยกกันตรงไหนสักที่หนึ่ง
พี่หนึ่ง หนึ่งเว้ย หาย ไม่มาหาย เรียบร้อย ไปแล้วครับ
นี่ก็อยู่ตรงจุด ชมวิวนะครับเป็นลานหินนะครับ ก็แวะตรงนี้ก็ลมเย็นเลย นี่อยู่ในโซน อุโมงค์ป่าไผ่นะครับ เป็นลานกางเต็นท์เขา ดันนะครับ ก็ ถึง ซี พี สามละ
เนี่ย
ตอนนี้ ซี พี สี่แล้วอ่ะ
ใช่ครับ พี่ ครับ พักเสร็จแล้วก็เข้า ซี พี ห้า นะครับ
อ๋อ
เลี้ยวขวา
เราก็ จะออกจาก พี สี่ แล้วนะครับ พี สี่ ถึงสิบโมงเรามาถึงก่อนเก้าโมง ก็อันนี้ก็จะเป็น ซี พี เจ็ด ขึ้นเขา นี่เราก็ โหลดอาหารโหลดน้ำ เรียบร้อยละ ก็ไปกันต่อครับ นี่ก็บริเวณเขา เด่นนะครับ ก็จาก ซี พี สี่ ไป ซี พี เจ็ด ก็จะผ่านเขาเด่นก็ประมาณ ขึ้นเขาก็ประมาณสิบโลนะครับ อันนี้เราเข้า ซี พี สี่ เราตุนเวลาไว้แล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราเข้าก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็ จะไปช้าบน เขาเด่นนะครับ ตอนนี้ก็ มาได้เกณฑ์ความสูง พันกว่าแล้วนะครับ ก็เหลืออีกประมาณหกร้อย นู่นยอดอยู่ข้างบน น่าจะขึ้นมาถึงยอดแล้วนะครับ ยอดเขาเด่น ขึ้นมายาวๆ นี่ก็ จะทางเรียบละ ก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันครับ ฟังจากเสียง หูอื้อด้วย น่าจะสูง หูอื้อข้างขวา ไปกันต่อครับ
บนลูกแล้วครับ ร้อนตับแลบเลยครับ
นี่ เนิน เนินสุดท้ายแล้วครับ ก่อนจะเข้า อี พี เจ็ด ตอนนี้ ผ่านมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด โล สิบเอ็ดโมงครึ่ง
พี่แล้ว ลูกสุดท้ายแล้วมา ผมรออยู่เนี่ย
ไปหลงมา
เอา
ประมาณ สองกิโล ก็จะถึง checkpoint ที่เจ็ดนะครับ cut off บ่ายโมง ตอนนี้ เที่ยงละ ก็มีเวลาอีกชั่วโมงนึง น่าจะเข้าทัน cut off อยู่
มีไปทำช่อง
นี่ก็
YouTube ไหมครับ
มีมีครับ
อ๋อ
ช่องไอ้หนุ่มท้ายดงเข้าไปดูได้ไอ้หนุ่มท้ายดง
ไอ้หนุ่มอะไรครับ ไอ้หนุ่มท้ายดงเดี๋ยวผมเข้าไปดู
<laughs> มีอ่ะทริปขับรถมอไซค์เที่ยวอ่ะ
<laughs> นี่เหมือนบอลพาเที่ยวใช่ไหม
<laughs> ใช่
<laughs> ดีนะแบบใช้เวลาชีวิตคุ้มมาก โอ้โหสุดเที่ยงครึ่ง
นี่ก็ถึง พี เจ็ด ใช่ไหม
ใช่ครับ
ซี พี เจ็ด นะครับถึง
พีเจ็ด
ก่อน cut off สามสิบนาที cut off บ่ายโมง ทำถึงเที่ยงครึ่ง
รอดแล้วครับ <laughs> รอดครับ
ครับ ต้องผม
เขาถ่ายว่าเนี่ยอ๋อยักยอก
นี่ครับนี่ ก็ ออกจาก อี พี เจ็ด นะครับ ก็ cut off เส้นชัย กี่โมงนะครับสิบหกนะ
ใช่ครับ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์
cut off สิบหกจุดศูนย์ศูนย์นี่เรามีเวลาสามชั่วโมงกับอีกสิบกิโลนะครับ ก็อาจจะ เดินไปเรื่อยๆครับ
อาจจะเป็นปิ้งย่างครับดูทรง <laughs> มันจะเมฆเยอะอยู่ฝนเถอะ
ป่าไผ่ครับ
ฝนมาฝนมา ชื่นใจหน่อย
อีกประมาณสองกิโลครับก็จะถึง เส้นชัยแล้วนะครับ นี้ฝายเก็บน้ำ ถึงแล้วครับถึงแล้ว
เลยมันยังสดอยู่เลยคนเนี้ยสดนะยังสดอยู่เลยยังซิงซิงอยู่เลยเนี่ย นั่นน่ะสิทำไมยิ้มแย้มขนาดนี้
กัดฟันมาเลยครับ
เออทำไมมันแบบ เนี่ยมันพ้นภัยแล้ว เออ
ขอบคุณครับ
ทำไมถึง
พี่พูดโดนใจปะ
ถึงแล้ว
ผู้ประสบภัยเหรอ
นี่ครับ
เอาก่อนเลย
นี่ครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ครับผม
ทีละคนทีละคนทีละคนเลยพี่